ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ อย่าหลงเชื่อ มิจฉาชีพอ้างโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท มิจฉาชีพสร้างไลน์ปลอมแอบอ้าง DGA Thailand สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน โดยใช้รูปโปรไฟล์และตราสัญลักษณ์ของ DGA ทักไลน์ขอข้อมูลส่วนตัว อ้างเป็นเจ้าหน้าที่พูดคุยขอข้อมูลส่วนบุคคล เช่นชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ปัจจุบัน บางครั้งหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันดิจิตอลวอลเล็ตปลอมด้วย อ้างเพื่ออัปเดตข้อมูลและเพื่อเช็คสิทธิ มิจฉาชีพก็จะนำข้อมูลส่วนบุคคลที่ได้ไป ใช้ในการทำธุรกรรมต่างๆที่ผิดกฎหมาย ส่วนแอปพลิเคชันที่หลอกให้ติดตั้งก็อันตราย ทั้งนี้ DGA ยืนยัน ไม่มีนโยบายการขอข้อมูลส่วนบุคคลจากประชาชนผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ หรือติดต่อทางโทรศัพท์เพื่อขออัปเดตข้อมูลประชาชน เพื่อการรับสิทธิเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท หรือเพื่อดำเนินการอื่นใดที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการประชาชน ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ อย่าดูแค่ชื่อสมาชิก รูปโปรไฟล์ หรือจำนวนเพื่อนและผู้ติดตามในแอปพลิเคชัน LINE ขอให้ประชาชนโปรดสังเกต LINE DGA Thailand ตัวจริง จะต้องมีสัญลักษณ์รูปโล่สีน้ำเงินหน้าชื่อ LINE Official Account DGA Thailand เท่านั้น ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประชาชนสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ www.thaipoliceonline.com เท่านั้น สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ